สวัสดีจ้าซาร่า เธอถามว่าหนังสือหรือคน ฉันคงต้องบอกว่าเป็นตัวเลือกที่ยากนะ ฉันไม่รู้ว่าคนมีความหมายมากกว่าหนังสือหรือเปล่า ที่แน่ๆ ก็ไม่ได้ดีกว่า ตลกกว่า หรือทำให้สบายใจมากกว่าหนังสือหรอก แต่ถึงอย่างนั้น ไม่ว่าจะพลิกคำถามกลับไปกลับมาสักกี่ตลบ ในระยะยาวแล้ว ฉันก็ต้องเลือกคนอยู่ดี หวังว่าฉันคงไม่ทำให้เธอเสียความมั่นใจในตัวฉันไปหมดนะ เมื่อฉันยอมรับแบบนี้แล้ว แต่ต่อให้ใช้เวลาทั้งชีวิต ฉันก็คงอธิบายไม่ได้ว่าทำไมตัวเองถึงสังหรณ์ไม่ดีเท่าไหร่ที่เลือกคนมากกว่า ถ้าดูจากตัวเลขล้วนๆ หนังสือคงชนะแบบไม่ต้องออกแรง ฉันอาจมีคนที่รักแค่หยิบมือเดียวตลอดทั้งชีวิต เทียบกับหนังสือหลายสิบหรืออาจจะหลายร้อยเล่ม และนั่นนับเฉพาะหนังสือที่ฉันรักจริงๆเท่านั้นนะ เฉพาะเล่มที่มองก็ทำให้มีความสุข ทำให้ยิ้มได้ ไม่ว่าจะเกิดเรื่องอะไรใดๆในชีวิต เล่มที่เรามักหันไปอ่านเสมอ เหมือนเป็นเพื่อนเก่า แถมยังจำได้ดีว่าเราพบหนังสือพวกนั้นครั้งแรกที่ไหน ฉันมั่นใจว่าเธอเข้าใจว่าฉันหมายถึงอะไร แต่คนที่เรารักเพียงหยิบมือ ย่อมมีค่าไม่แพ้หนังสือทั้งหมดเหล่านั้นแน่นอน คำถามของเธอทำให้ฉันกลับไปอ่านวอร์เดนอีกรอบ บางครั้งฉันก็ยังอยากอยู่กระท่อมหลังเล็กกลางป่ากับหนังสือบางเล่ม และเป็นอิสระจากข้อเรียกร้องประหลาดๆที่มนุษย์เราคาดหวังจากกันและจากตัวเอง บางทีมนุษย์เราอาจได้ประโยชน์จากการเลิกมีอารยธรรมสักปีสองปี นานๆครั้งก็ได้